สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะได้นั่งสมาธินะคะ วันนี้มีท่าผ่อนคลายสบายๆนะคะ มาให้น้องๆทุกคนได้ยืดเหยียดก่อนที่เราจะได้มานั่งสมาธิกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ให้น้องๆนั่งสบายๆนะคะ จะเป็นท่าขัดสมาธิก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วนะคะเราจะมาปรับลมหายใจกันก่อนค่ะ ทำท่าตามพี่อ้วนเลยนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้นะคะ เอามือวาดไปอย่างนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามายืดสะบักกันนะคะ ค่ะ ก็เอามือขวานะคะ ไปทางด้านซ้ายนะ เอามือซ้ายขัดขึ้นมานะคะ หันหน้าตรงข้ามหัวไหล่นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เอาละค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือซ้ายไปทางด้านขวานะคะ เอามือขวาขึ้นมาขัดแบบนี้นะคะ หันหน้าไปตรงข้ามกับหัวไหล่นะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้ท่าเด็ดเลยนะคะ ท่าเด็ดท่าเดียวที่จะพิชิตนะคะ เส้นในร่างกายนะคะ อันนี้พี่อ้วนลองทำมาแล้วนะคะ ก็ให้น้องๆนั่งขัดสมาธิสบายๆนะคะ แล้วก็ทำมือแบบนี้นะคะ ดันศอกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พยายามเอาสะบักนะคะ ชิดกันให้ได้มากที่สุดนะคะ เอาคางกดลงมานะคะอาจจะแปลกๆนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็หายใจเข้านะ หายใจออก ประมาณ 3 รอบหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้มาถึงเส้นขาของเราขอก่อนนะคะ เส้นขาของเรานะคะ มีท่าง่ายๆมาฝากนะคะ เรียกว่าท่าคีมเดี่ยวกับคีมคู่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้วนจะ ด้านข้างนะคะนี่ค่ะ ตั้งขาเข้ามาอย่างนี้นะคะ หายใจเข้าดันมือขึ้นไป หายใจออกนะค่อยๆก้มนะคะ แล้วก็เอามือสองข้างมาแตะปลายเท้าของเรานะคะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณ3รอบหายใจนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ทีนี้ค่ะ เราก็จะเอาขาด้านขวานะคะขึ้นมาพับแบบนี้นะคะ ให้ตาตุ่มของเรานะคะอยู่ตรงหน้าขาด้านซ้ายเลยนะคะ แบบนี้นะคะ บางคนอาจจะเจ็บนะคะ ครั้งแรกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเส้นเราจะค่อยๆยืดไปค่ะ ดันมือไปค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอามือมาแตะปลายเท้าแบบนี้ค่ะ ค้างไว้นะคะ สัก2รอบหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ เดี๋ยวพี่อ้วนขอกลับตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเท้าพี่อ้วนจะอยู่ตรงหน้าจอ โอเค นี่นะคะ เอาขาซ้ายนะคะมาไว้บนหน้าขาขวานะคะ แล้วก็ ดันมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออก เอามือไปแตะปลายเท้านะคะ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เรียบร้อยค่ะ ทีนี้น้องๆก็ หาที่นั่งสบายๆนะคะ ใครจะชอบนั่งเป็นท่ามาตรฐานการนั่งสมาธิก็ได้เลยนะคะ ใครอยากจะมีอะไรมาลอง ใครชอบนั่งบนเก้าอี้ หรือว่านั่งห้อยขา นั่งท่าสบายๆ ใครพิงแล้วรู้สึกสบาย แต่ว่าเวลาเรานั่ง แล้วไม่หลับนะคะ ให้มีสติกับสบายก็นั่งแบบนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกสมาธิพร้อมๆกันค่ะ